โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็มีกิจกรรม True Money Wallet ล่าสุดเลยนะครับ จะเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับกิจกรรมล่าสุดนะครับ ที่ทางแอป True Money Wallet เนี่ยเขาได้เพิ่งอัปเดตเข้ามา ก็จะเป็นกิจกรรม Coin Hunter นะครับ เป็นแมวเหมียวล่ารางวัลเนาะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็เคยมีจัดมาอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลับมาอีกแล้วนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนที่มีแอป True Money Wallet นะครับ สามารถที่จะเข้าร่วมสนุกได้ฟรีนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยมีแจกเงินด้วยนะครับ สูงสุด ห้าพัน บาทเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ หาเงินได้นะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการเก็บสะสมครบ ยี่สิบ บาทนะครับ นี่ลองกดแลกเงินดูนะ ก็ถ้าเกิดเก็บสะสมครบ ยี่สิบ บาท สามารถแลกเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆมีแอป True Money Wallet เท่านั้นนะครับ โดยวิธีการในการหาเงินตรงนี้ เราก็จะต้องไปเล่นเกมนะครับ โดยการเล่นเกมแต่ละครั้งนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้หัวใจจำนวนหนึ่งดวงนะครับ หัวใจนะครับ สามารถหาได้จากที่ไหนเนาะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับหัวใจฟรีหนึ่งดวง บวกกับที่เขาให้ฟรีอยู่แล้วหนึ่งดวงนะครับ รวมเป็นสองดวงนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ย เพื่อนๆก็จะมีหัวใจเล่นแค่ดวงเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้หัวใจเพิ่มอีกหนึ่งดวงเนี่ย ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเกมให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ก็วิธีการนะครับในการหาเงินเราก็กดไปที่เล่นเกมแบบนี้เลยนะครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะ อ่ะ หลังจากที่มันโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้เนาะ ซึ่งในกล่องของขวัญเนี่ยก็จะมีการแรนดอมนะครับของรางวัลเอาไว้นะ ก็อ่าตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดปุ่มที่เป็นรูปตีนแมวตรงนี้นะ โอเค แล้วเราก็ลุ้นนะครับว่าเราจะได้เงินรางวัลกี่บาท ซึ่งเมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะ ว่าเงินรางวัลสูงสุดมันเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน อ่า ตอนนี้เขาขึ้นว่ามีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้น อ่า รู้สึกผมจะเปิดได้กล่องเปล่านะครับ น่าจะไม่ได้ของรางวัลเนาะ ก็เดี๋ยวลองใช้อีกหัวใจหนึ่งเปิดดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เมื่อกี้นี้เนี่ยที่มันขึ้นข้อผิดพลาดนะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมเปิดได้สองบาทนะ แต่เหมือนระบบมันบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้นี้เนี่ยผมเปิดได้เงินรางวัลมาสองบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าหัวใจผมยังเหลืออีกหนึ่งดวงนะครับ อ่า กดเล่นเกมไป เงินรางวัลนะครับ สูงสุดเท่าที่ผมมองนะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหม โอเค กดปุ่ม ตีนแมวนะครับ อ่า มันขึ้นข้อผิดพลาดแบบนี้นะครับ ก็ ระบบน่าจะยังไม่สมบูรณ์นะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะได้ของรางวัลนะ แต่เหมือนระบบยัง อ่า มีปัญหาอยู่เนาะ ก็กดย้อนกลับไปนะครับ อ่า รอมันดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ก็ผมไป refresh มาใหม่ละ ก็เมื่อกี้ได้มาอีก สอง บาท รวมเป็น สี่ บาทเนาะ ตอนเนี้ยหัวใจผมก็เหลือ ศูนย์ ดวงละ ไม่สามารถกดเล่นเกมได้แล้วนะครับ นี่สิทธิ์หมดแล้วเนาะ สามารถตามหาสิทธิ์เพิ่มได้จากการเปิดซองของขวัญนะครับ ด้วยการชวนเพื่อนนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ตรงนี้นะครับ ใครอยากจะหาสิทธิ์เพิ่มก็นำลิงก์นี้ไปบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเขาช่วยกดเนาะ เราก็จะได้รับหัวใจฟรีหนึ่งดวง แล้วเพื่อนเราเขาก็ได้ฟรีหนึ่งดวงด้วยนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้ฟรีเท่ากันเลยเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการหา อ่า หัวใจนะครับ นอกจากนี้นะ นอกจากนี้นะครับ ทางแอป True Money Wallet เขาก็มีของรางวัลแจกให้ด้วยนะ สำหรับใครที่ เชิญเพื่อนนะครับ อ่า ถ้าเกิดเชิญเพื่อนครบ หนึ่งร้อย คน เขาแจกให้ทันทีเลย ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อันนี้รางวัลใหญ่นะ ถ้าใครเชิญเพื่อน หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ แจกให้เลย ห้าพัน บาทนะครับ ตรงนี้ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนเนี่ย รีบมาทำกันได้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นวิธีการนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะ ก็หลังจากที่เพื่อนเนี่ยทำการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะ ก็ให้เรากดเริ่มช่วยเพื่อนนะครับ จากนั้นโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อน นะครับ กดปุ่มโอนเงิน ยืนยันการโอนเงิน นี่เห็นไหมทำตามขั้นตอนเลยนะ โอเค หลังจากโอนเงินเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่า เพื่อนๆก็จะได้รับหัวใจฟรีหนึ่งดวงนะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆประมาณนี้เลยเนาะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆกันนะ สำหรับกิจกรรม True Money Wallet ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่น สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วลองไปเล่นกันดูได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ